ทีนี้ต่อไปพระองค์สอนให้พิจารณาเรื่องอาหารใช่ไหม พิจารณาอาหารอาหารนี่พิจารณาอย่างไร ก็โดยสัมปชัญญะสี่นะยังไงก็การพิจารณาสิ่งเหล่านี้นะทั้งอินทรีย์สังวร ทั้งการพิจารณาปัจจัยสี่เนี่ยนะก็ไม่มีการพ้นจากสัมปชัญญะสี่ ประโยชน์ของอาหารคืออะไร นะประโยชน์ของอาหาร ก็เพียงเพื่อให้กายเหล่านี้ดำรงให้กายเหล่านี้เป็นไปได้เนี่ยนะ พระองค์จึงสอนให้พิจารณาว่าเราพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคอาหารเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานหมายความว่าอาหารที่เราบริโภคนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อส่งเสริม เพลิดเพลินสนุกสนานเนี่ยกินแล้วไปเล่นเนี่ยใคร เด็กเพราะไม่ได้กินเพื่อไปส่งเสริมโมหะนะ อะไร กินเพื่อประดับตกแต่งให้สวยงามอันนี้เพื่อส่งเสริม ราคะโลภะเนี่ยนะถ้ากินเพื่อจะได้แหมเอาเวมีเรี่ยวมีแรงจะได้ไปว่าคนอื่นไปด่าคนอื่นไปตบไปตีคนอื่นเป็นต้นก็เพื่อส่งเสริมโทสะเพราะการบริโภคเนี่ยไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ผลสรุปว่าที่กินทั้งหมดไม่ได้เพื่อส่งเสริมราคะโทสะและโมหะแต่เป็นไปเพียงเพื่อให้กายนี้ดำรงอยู่ได้แต่ก็ไม่บริโภคจนเกินไปเพื่อให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ ไม่ใช่ว่าถึงกับตัดไม่บริโภคเพราะบริโภคเพื่อกำจัดเวทนาเก่าไม่ให้เวทนาใหม่เนี่ยเกิดขึ้น เพราะว่ากายเหล่านี้เนี่ยนะเราก็รู้อยู่แล้วว่าคำว่ากายแปลว่ากุอายะเป็นที่รวมของสิ่งปฏิกูลน่าเกลียดแต่เราทั้งหลายยังไม่พ้นจาก วัฏทุกข์เนี่ยนะยังไม่พ้นจากวัฏทุกข์ทิ้งกายเหล่านี้เลยได้ไหม ยังไม่ได้เปรียบเหมือนอย่างว่า โบราณนะโบราณเนี่ยของมาสมัยเด็กๆเนี่ยฟังดูก็เห็นภาพก็ชัดเจนก็คือมี เขาเล่าอะนะเรื่องเขาเล่าว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยจะข้ามฟากไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเรือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแพก็ไม่มีแต่ว่าจะต้องพึ่งท่อนอะไรสักท่อนหนึ่ง ที่จะข้ามไปสู่อีกฝั่งหนึ่งให้สำเร็จได้ ทีนี้มันก็มีศพลอยอืดมาอยู่ตรงนั้นอยู่ศพเดียวถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ถ้าไม่อาศัยศพเนี่ยไปก็จมแน่เพราะว่ายไม่ไหวก็ต้องอาศัยเนี่ยเหมือนกับว่าต้องก่อศพเนี่ย พาตัวเองข้ามไปสู่ฝั่งโน้นถามว่าไอ้คนที่ก่ออยู่กับศพอย่างนั้นน่าพอใจไหมตัวเองชอบไหม แต่ว่าทิ้งเลยสมมติเราไปถึงกลางน้ำแล้วทิ้งเลยได้ไหม จมน้ำตายแน่เนี่ยนะเพราะมันประเภทเป็นประเภทน้ำดูดลงใช่ไหมก็ต้องเกาะศพนั่นแหละพาข้ามพอไปถึงฝั่งก็รีบล้างแล้วจะได้จากสักทีกายนี้ก็ฉันนั้นเนี่ยนะเราจะไปทิ้งเลยกระทันหันโอ้น่าเบื่อจะตายฆ่ามันทิ้งซะ บอกไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยนั่นก็จมอยู่กลางน้ำก็ต้องอาศัยกายนี่แหละให้กายเหล่านี้เป็นไปถ้ากายนี้เป็นไปได้ดีสุขภาพดีไม่ป่วยไม่ไข้ นะได้อะไรที่เป็นสปายะก็สามารถที่จะเอาสุขภาพที่ดีมีตาเอาไว้อ่าน คำสอนอ่านพระไตรปิฎกมีหูเอาไว้ฟังคำสอนมีร่างกายสุขภาพที่ดีจะเดินก็ไม่ ไม่เดือดร้อนจะนั่งก็ไม่เดือดร้อนจะนอนก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยนะก็รู้อยู่แล้วว่าก็อยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะ แล้วก็แต่ว่าอาศัยกายเหล่านี้เพื่อเจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาจนกว่าจะบรรลุมรรคผลเพราะว่ากายอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นกายที่ประเสริฐแล้วเป็นกายของมนุษย์ถ้าไปได้กายอย่างอื่นนะแข็งแรงเท่ากับตัวอะไรที่มันหนักเป็นตันเนี่ยนะช่วยอะไรได้บ้าง ไม่ได้กายอันนี้เหมาะที่สุดแล้วที่จะเป็นที่ตั้งแห่งการเจริญกุศลธรรมกายอันนี้เหมาะที่สุดที่จะเป็นที่ตั้งแห่งการ บรรลุมรรคผลเนี่ยนะกายของมนุษย์เนี่ยเป็นกายที่สามารถรองรับภาชนะ ที่ก่อให้เกิดการบรรลุมรรคผลเพราะกายของสัตว์อย่างอื่นเช่นกายของสัตว์ในอบายไม่สามารถที่เป็นที่ตั้งแห่งการบรรลุมรรคผลได้เนี่ยนะนั้นกายของมนุษย์เนี่ยเป็นที่รองรับคุณชั้นสูงได้นั้นก็อาศัยกายเหล่านี้นี่แหละมาเป็นที่ตั้งแห่งการประพฤติคุณธรรมทั้งหลายเพราะถ้าเราทิ้งกายอันนี้ถือเอากายอันใหม่ สมมติว่าตายจากชาตินี้ไปสู่ชาติอันใหม่คิดหรือว่าเราจะได้ ศึกษาพระธรรมคิดหรือว่าเราจะได้เจริญกรรมฐานจะได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประพฤติในศีลสมาธิปัญญาอบรมกุศลธรรมเพื่อกำจัดบาปกำจัดอกุศลเนี่ยนะมันหมายว่าถ้าเราไปเกิดในอบายซะจบหมดเลยใช่ไหม มันแต่ถ้ายังอยู่ในสุคติยังเป็นมนุษย์ก็สามารถที่จะประพฤติตนให้พ้นจากการเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกได้ ต่อไปว่าผู้ที่พิจารณาประโยชน์ของการบริโภคอาหารแล้วก็ต้องเลือกด้วยนะว่าอาหารอะไรสปายะหรือไม่อาหารอะไรเป็นที่สบายสำหรับเราใช่ไหม บางคนเนี่ยทานอาหารบางอย่างเดี๋ยวก็ท้องเสียง่ายเดี๋ยวก็ป่วยง่ายก็ต้องเลือกอาหารที่ ที่เหมาะสมที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งโรคภัยไข้เจ็บหมายความว่าเป็นที่สบายไม่ใช่กินซะท้องอืดหมดเลยก็ไม่ใช่เอาให้มันพอดีพอดีหน่อยนะแล้วก็เลือกอาหารที่พอดีพอดีเรียกว่าสัปปายะทีนี้ถ้าเป็นโคจระ โคจรสัมปชัญญะก็เวลาบริโภคอาหารก็ เจริญกรรมฐานสามารถเจริญกรรมฐานได้หลายอย่างเวลา บริโภคอาหาร เจริญ อาหาเรปฏิกูลสัญญาก็ได้เลยใช่ไหม ตรงๆอาหาเรปฏิกูลสัญญาคือความปฏิกูลในอาหารอาหารเนี่ยถ้ามันยังอยู่ในหม้อในชามในอะไรอยู่ก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่ปฏิกูลใช่ไหมตักมาใส่จานก็ยังไม่ปฏิกูลเพราะตักขึ้นใส่ปากคำเดียวแค่นั้นในจานเนี่ย ปฏิกูลหมดทั้งจานเลยนะเขาบอกว่าดูง่ายๆเช่นขนมจีนเนี่ยก็ว่างั้นพอตักขึ้นมาคำเดียวแค่นั้นนะที่เหลือทั้งจานปฏิกูลทันทีเลยไปยกให้ใครก็ไม่ค่อยเอาเลยนะ ไม่ใช่ไม่ค่อยเอาไม่เอาเลย ในห้องไม่เชื่อลองตักเผื่อกันดูนะตักกินเสร็จแล้วก็แบ่งแบ่งใส่จานให้คนอื่นต่อไปเนี่ยแล้วก็เททิ้งแน่นะก็อาหารเนี่ยก็ปฏิกูลแล้วยิ่งอยู่ในปากเนี่ยนะยิ่งปฏิกูลมากกินไปพูดไปเนี่ยนะบางทีก็แบ่งไปใส่จานคนอื่นบ้างอะไรจะเกิดขึ้นโหปฏิกูลขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวเนี่ยถ้าใครลองเคี้ยวอาหารแล้วก็กินไปพูดไปแล้วก็มองเห็นอาหารเต็มปากไปหมดเลยปฏิกูลไหม จริงมันเริ่มปฏิกูลหมดนะตั้งแต่มาเปื้อนกับกายนี้เข้าเวลากลืนลงไปก็ก็เป็นของปฏิกูลจนแม้กระทั่งขับถ่ายออกมาก็กลายเป็นของปฏิกูลก็เป็นที่รวมของสิ่งปฏิกูลนั้นการพิจารณาในความเป็นของปฏิกูลเราเจริญเติบโตด้วยอาหารที่เป็น ปฏิกูลเหล่านี้เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างนี้ก็พิจารณา แล้วก็พิจารณาว่าถามว่าไอ้ที่เคี้ยวได้เนี่ยอะไรทำให้เคี้ยวได้อาหาร อะไรเคี้ยว ก็จิตตชาวายโยใช่ไหมงับขึ้น งับขึ้นหรืองับลง งับขึ้นนะถ้าใครงับลงนะกระดกหัวหน้าดูเลยนะ แต่นี่งับลงเอองับงับขึ้นนะมีไม่มีงับลงหรอกมีแต่งับขึ้นงับขึ้นงับขึ้นเวลากัดนี่งับขึ้นไม่ใช่งับลง จำเล็กใช่ไหมงับขึ้นหรืองับลง งับขึ้นนะ เวลากัดอะไรเนี่ยเหมือนกับลงนะแต่จริงๆแล้วขึ้น นะ ถามว่าอะไรเป็นเหตุให้งับขึ้นงับลงก็บอกว่าจิตตชะวายโยธาตุก็เคี้ยวแล้วลิ้นเนี่ยตวัดไปตวัดมานี่มีใครอยู่ข้างกลางลิ้นไหม ไม่มีเนี่ยนะก็จิตตชะวายโยธาตุตวัดแล้วกลืนนี่มีตั้งเครื่องสูบข้างในไหม ดูดเข้าไปเลยไม่มีก็ไม่มีตั้งแล้วข้างในเนี่ยลำไส้นี่ติดตั้งอะไรไหมเหมือนเครื่องซักผ้าไหม ไม่มีมันก็ยังบดยังย่อยของมันได้โดย จิตตชรูปเนี่ยนะแล้วเวลารูดนี่มีใครไปคอยรูดมีไม้ไปดันไปอะไรไหมไม่มีมันก็ค่อยๆลำไส้บางตัวก็บีบรัดตัวลำไส้บางตัวก็รูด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 ในที่สุดนะไอ้ตัวที่หน้าที่ดูดซึมก็ดูดซึมไปก็มาบำรุงเลี้ยงดูกายเหล่านี้ให้เป็นไปสิ่งเหล่านี้ถามว่ามีใครอยู่ในนั้นไหมไม่มีก็เป็นไปตาม ธาตุเนี่ยนะเป็นธาตุที่เป็นไปตามปัจจัยตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดเนี่ยนะทีนี้ไออาหารเนี่ยนะ ก็ดังที่กล่าวบ่อยว่า มันเป็นที่ตั้งแห่งบาปกรรมเป็นอย่างมากบางพวกเนี่ยเคี้ยวสัตว์เป็นๆเลยนะเป็นชีวิตเนี่ยนะก็ลงไปเนี่ยหมายถึงสัตว์มีชีวิตเลยนะ เคี้ยวโอ้โหเป็นๆเลยนะกุ้งตายคาปากเลยนะปลาบางตัวก็ตายคาปากเป็นต้นเลยนะ เพราะบางทีเนี่ยนะบางพวกเนี่ยไม่ไม่ตายในปากหรอกก็สั่งฆ่าตรงนั้นแล้วก็เอามาตายในใกล้ๆตัวนั่นแหละบอกว่าจะต้องแบบกินแบบปลาสดๆเนี่ยนะถ้าใช้ให้เขาฆ่าได้ด้วยตัวเองได้เนี่ยนะเอาตัวนั้นอร่อยมากเลยนะ นั่นแหละเปื้อนบาปไปแล้วนะอาหารบางตัวนี่ก็ปาณาติบาตนะจึงจะได้กินก็ล่วงกรรมบทอีกบางพวกนี้ก็ต้องอทินนาทานนะจึงจะได้กิน นะต้องไปลักไปขโมยนี่จึงจะได้กินนะเช่นที่เรียกอะไรนะแมวขโมยกินปลาเป็นต้นเลยวันนี้จะต้องลักต้องขโมยนะจึงจะได้กินอย่างพวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะชีวิตของเขาเนี่ยอย่างงูเนี่ย งูมันไม่กินผักไม่เป็นอะไรสักอย่างนั้นมันก็แต่ละมื้อเนี่ยหมายถึงชีวิตของสัตว์อื่นทุกมื้อทุกมื้อไปกว่าตัวโตโตใหญ่ๆสมมติตัวเท่าแขนเนี่ยงูตัวขนาดนั้นเนี่ยจะต้องฆ่าเท่าไหร่ นะชีวิตของปลาหลายประเภทเนี่ยนะอย่างที่เขาเล่าว่าปลาทูน่าตัวที่โตโตเต็มที่สมบูรณ์เนี่ย ฆ่าสัตว์ประมาณยี่สิบล้านตัว นะจะต้องกินปลาเล็กๆประมาณยี่สิบล้านตัวมันจึงจะโตถามว่าปลาฉลามนี่จะต้องกินปลากี่ตัวมันจึงจะโตขนาดนั้นนะปลาหลายๆตัวเนี่ยนะกว่ามันจะโตได้ขนาดนั้นกี่ศพมาแล้วเนาะจึงจะเจริญเติบโตมันชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่ปัจเจเวกไม่พิจารณา โหเป็นที่มาแห่งการไปทำบาปสารพัดบาปสารพัดกรรมที่เพราะอาศัยอาหารเป็นปัจจัยเนี่ยนะสัตว์โลกนี่เที่ยวแสวงหาอาหารนี่แหละจึงต้องทำปาณาติบาตแสวงหาอาหารจึงต้องทำอทินนาทานทำกาเมสุมิจฉาจารบางอย่างก็ต้องไปมุสาวาทก็เพื่อ ก็เพื่ออาหารแสวงหาอาหารเพื่อมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้ว่าสะอาดอะไรดีอะไรมากมายอยู่ข้างในนั้นนะแต่ก็ยอมทำบาปยอมทำกรรมยอมล่วงกรรมบทไม่รู้กี่ข้อต่อกี่ข้อบางทีก็ถึงกับทะเลาะเบาะแว้งกันในวงอาหารก็มี นี่เพราะอาหารเป็นปัจจัยรู้ว่าอาหารเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งสารพัดทุกข์สารพัดโทษ อ่ะนะ ยอมคนหนึ่งเมื่อวานยังฟังแล้วบอกว่าเอ๊ะพระไม่น่าจะป่วยมากนะอาหารเย็นก็ไม่ทานก็ไม่ฉันก็ว่างั้นนะนะก็แสดงว่าอาหารเนี่ยนำมาซึ่งอะไรอีก นำมาซึ่งโรคโยมมาเล่าให้ฟังว่านี่นะถ้าเขารักษาศีลข้อเย็นได้นะอู้สุขภาพดีมากแทบไม่ต้องกินยาอะไรเลยเมื่อไหร่จะทำได้ก็ไม่รู้นี่ยังรอฟังข่าวดีว่าเมื่อไหร่จะรักษาศีลแปดได้ ก็เขาบอกว่าถ้ารักษาศีลแปดนี่ทำให้สุขภาพดีขึ้นเยอะเนี่ยนะโยมหลายคนบอกโอ้ไขความอะไรนะ ไขมันมันลดไปตั้งบางคนร้อยร้อยหนึ่งบางคนเนี่ยตอนนี้หมอสั่งห้ามไม่ต้องกินยาลดไขมันแล้วบอกว่านี่อานิสงส์ของศีลแปดนะถ้าอาหารเนี่ยเป็นมื้อโดยเฉพาะมื้อเย็นเนี่ยเป็นอาหารมื้อที่สั่งสมโรคด้วย เนี่ยนะ ถ้าใครทำปริญญาเกี่ยวกับเรื่องอาหาร หรือให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอาหารพระพุทธเจ้าตรัสเป็นสูตรสูตรหนึ่งขึ้นมาเลยชื่อว่าปุตตะมังสสูตรพระสูตรที่ว่าเวลาจะบริโภคอาหารแต่ละครั้งแต่ละมื้อนี้ให้พิจารณาเหมือนกับ เนื้อบุตรเนี่ยนะ ก็มันก็เนื้อบุตรจริงๆอ่ะนะถ้าเรามองแบบสังสารวัฏอ่ะนะถ้าเราคิดตามพระพุทธเจ้าคิดเนี่ยจะรู้ว่ากุ้งไก่เป็นต้นที่เราบริโภคเนี่ยนะอดีตชาติสิ่งเหล่านี้เคยเป็นญาติเราไหม เคยเกิดเป็นลูกเราไหมก็เคยเป็นนะทุกมื้อที่เราบริโภคก็คือบริโภคเนื้อบุตรของเรานั่นเองเนี่ยนะก็อร่อยไหมเป็นไงลูกคนนั้นอร่อยไหมนะลูกคนนี้เป็นยังไงหวานมากนะก็บริโภคเนื้อบุตรทุกมื้อไปทุกมื้อไปเพราะว่าวัฏฏะทั้งหลายสังสารวัฏอันยืดยาวนานเนี่ยนะถ้าเกิดลูกเราไปทำบาปทำอกุศลไปเกิดเป็นกุ้งหอยปูปลาเป็นต้นไปเกิดเป็นหมูเกิดเป็นไก่ เปิดเป็นเป็ดเนี่ยนะพวกนั้นก็มามาเป็นอาหารอันอร่อยของแม่ของพ่อพ่อก็เลยกินเนื้อบุตรอันอร่อยอร่อยเนี่ยนะกินเลี้ยงกันใหญ่เลยนะแต่งานเลี้ยงครั้งนี้เอาลูกคนไหนดีอย่างนั้นนะก็ มันก็คิดดูให้ดีๆนะพระองค์ให้เปรียบเทียบอุปมาอย่างนั้นทีนี้การบริโภคอาหารเนี่ยนะเราติดใจในอาหารเท่าไหร่ก็เท่ากับเราติดใจในธาตุดินน้ำลมไฟมากเท่านั้นเราก็ติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมากเท่านั้นก็ติดใจในปฐวีธาตุติดใจในอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุก็หมั่นพิจารณา คนที่พิจารณาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยนะมันเป็นหนึ่งในสมุฏฐานสี่ของกาย กายนี้ดำรงอยู่ด้วยอาหารสมุฏฐานด้วยจิตตสมุฏฐานอุตุสมุฏฐานนั้นการพิจารณาอาหารสมุฏฐานเนี่ยนะ ซึ่งพระองค์ก็ตรัสอยู่แล้วว่ากายนี้เกิดเพราะอาหารเกิดเพราะกายนี้เจริญเติบโตเพราะอาศัยอาหารถ้ากายจะแตกทำลายแต่เสียสลายไปก็เพราะอาหารอาหารตัวสำคัญตัวหนึ่งของกายก็คือกับพลิงกราหารกับพลิงกราหารอาหารคือที่เราบริโภคเข้าไปถ้าหากว่าผู้ที่พิจารณาอาหารจนสามารถตัดฉันทราคะในอาหารได้ตัดความเยื่อใยอาลัยอาวรณ์ในอาหารได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะแล้วก็ช่วงเช้านี้ก็คงพักแต่เพียงเท่านี้ก่อน